ต่อกันที่ไทย PBS นะครับเดินหน้าถ่ายทอดสดจักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์รวม 11 จังหวัดสดตลอดทัวร์นาเมนต์นะครับเพื่อนำกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองไทยและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนด้วยครับ
ไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรียนให้ทราบนะครับว่า
จักรยานทัวร์ออฟไทยแลนด์นะครับชิงถ้วยพระราชทานที่จะแข่งขันในวันที่
อีก 2-3 วันเนี่ย แรงเขาถึงอยู่แล้ว
1-10 เมษายนจะเริ่มจากประเภททีมชายนะครับแข่งในวันที่ 1-6 เมษายนก็มี 15 ทีมร่วมชิงชัย
แต่ว่าเหมือนหาพรรคพวกที่จะแตกตัวไปนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยแค่แวบเดียวก็หายเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีรับโค้งไปมองไม่เห็นตัวแล้ว
โดยนำโดยนะครับทีม Thailand Continental Cycling ครับ
ทำให้การไล่เนี่ย
รวมถึงแชมป์เก่านะครับทีมตังกานูโพลีกอนจากมาเลเซีย
และอีกอย่างหนึ่งมีหลายๆทีมที่เป็นทีมใหญ่อยู่ในนั้นน่ะ ถ้าการเกี่ยงกันนึกออกไหม
พร้อมทีมจากเอเชียยุโรปอเมริกาและก็ทีมชาติไทยของเราครับ
มาแล้ว มีรัชนนท์มาแล้วนะครับ
โดยใช้เส้นทางในจังหวัดกาญจนบุรี
รัชนนท์ ออมนะครับ
ไปสิ้นสุดที่จังหวัดระยองนะครับทีมหญิงก็จะแข่งวันที่ 8-10 เมษายนใช้เส้นทางภายในจังหวัดระยองครับ
เป็น วรรณวัฒน์คล้ายทองครับ วนกันเร็วมากเลยนะ ก็เฟรมธนาคารครับ
แน่นอนนะครับว่าไทยพีบีเอสของเราก็ร่วมมือกับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดการแข่งขันตลอดทัวร์นาเมนต์รวม 9 stage ครับเพื่อเป็นการนำกีฬาจักรยานส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้เมืองไทยนอกจากนี้ยังถือเป็นรายการปรีซีเกม
นักกีฬาจักรยานก็อยากจะไปขี่
ของนักปั่นทีมชาติไทยนะครับก่อนลุ้นคว้าเหรียญทองซีเกมในเดือนพฤษภาคมที่กัมพูชาครับ
ที่สร้างความเชื่อมั่น
ที่สำคัญก็คือจุดสุดท้ายก็คือ เป็นเส้นทางเป็นพื้นที่ที่มีผลไม้ มากคือทุเรียน เงาะ นะครับลังสาด แล้วก็นอกจากนั้นมีลองกองมี ผลไม้ทาง จังหวัดระยองนะครับ เราไปให้สิ้นสุดตรงนั้นเพื่อนักปั่นเนี่ยจะได้มีโอกาส ในการลองลิ้มชิมรส ผลไม้ของไทยซึ่งเป็น สินค้านำออก เป็นผลไม้ที่นักกีฬาทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะมารับประทานนะครับ ในส่วนของไทย PBS ก็ได้ ชี้แจงโดยท่านโยธินนะฮะ บอกว่าได้เตรียมระบบ และก็เจ้าหน้าที่ของการเตรียมการในการถ่ายทอดนะครับ ขนไปประมาณ 30 กว่าชีวิต ถ่ายทอดตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายจะได้เห็นวิวสวยๆโดยมีโดรน โดรนบินนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพมุมสูงในแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสำคัญให้ทั่วโลกได้เห็นกันครับ
จากนั้นก็ไปดูกันที่จักรยานทางไกลนานาชาตินะครับทัวร์เดอไต้หวัน stage ที่ 3 วันนี้ระยะทาง
功率会比较高啊。
154.5 กิโลเมตรปรากฏว่าทีมนักปั่นไทยเข้าเส้นชัยพร้อมกับกลุ่มใหญ่นะครับ
防守就可以举起来。黄山好像还蛮惬意的哦。
ก็มีออมรัชชานนท์เยาวรัตน์ได้อันดับที่
192号选手排在第16 名，只落后15 秒，也是一个有威胁性的选手啊。
8 และเป็นอันดับที่ 3 ของเอเชีย ขณะที่เฟรมครับสิบตรีธนาคารชัยยาสมบัติได้อันดับที่ 17 สิบโทสราวุฒิสุริรณชัยได้อันดับที่
所以这个大家都知道它的圆周率。<laughs> 是。哦，这边。
18 พันจ่าเอก
哦，
ขออภัยนะครับพันจ่าอากาศเอกพิรพลชาวเชียงขวางได้อันดับที่ 55 เวลาเท่ากันที่ 3 ชั่วโมง 46 นาทีกับอีก 18 วินาที
是
ส่งผลให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ใน stage ที่ 3 ด้วยเวลารวมนะครับ
对对对，
11 ชั่วโมง 18 นาที 54 วินาทีโดยเฟรมธนาคารรับตำแหน่งผู้นำเวลาเอเชียได้สวมเสื้อสีฟ้าต่อไปขณะที่เหลือการแข่งขันใน 2 stage สุดท้ายครับ
他也都可以卡到还蛮不。